ดีครับวันนี้มาอยู่กับเกมซูโม่และผม Lancelot
gamer
วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะเอามา มาไฟกันเลยมา กูเก่งนะ
เอาบ่
เอาบอกเอาบอกอ้วอ้ว ฉัน งั้น มามึงเก่งบอกมา มึงเก่งใช่ไหม ขัดไล่ขอบเขต แพ้แก
ไปสองแล้ว
เย็ดแม่ หายแพ้ได้ไง มาลูกพ่อลูกพ่อ ชนะ
ได้แค่หนึ่งเอง
ทำอะไรกัน
แล้วเป็นด่าน
เอากระจอกเลย เอาด่านไหนดี เฮดช็อต เฮ้ยเฮ้ย
อ้า
หัวแตก กูชนะ กูเป็นอะไรเนี่ย
เสร็จ เสร็จ
กูเป็นอะไรเนี่ย
เสร็จเลย
เสร็จ กูเป็นอะไร เมาอะ กูเมา ส่งตัวไว้ลูกพ่อ ส่งตัวไว้ ชุบชุบชุบ เอ้ย เดินหน้าเดินหน้าไปต้องสู้ต่อไป มาไฟกันเลย ขัดไล่กับเขต จุด
เราจะยกไม้
เอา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 
ผักไร้ขอบเขต
เอา เอาขับติด
ติด
เออ เป็นไรอะ
เออ
เป็นไรอะ วิ่งไปไหนอะ เออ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 
ลุกเร็ว
เฮดช็อต ตาย ตายมึงตาย ตาย เอ้ยเอ้ยลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ ทีนี้ลูกพ่อ ไปเลย มึงทำอะไร เฮ้ยผิดทาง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 โว้ยผิดทางเอาเลย ไปไปไป
ลุกเร็ว
พอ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  เป็นด่านเป็นด่าน ด่า
ไม่เอา เล่นอย่างพังเลย
กูชนะ
โอ้โห
กูจะตามมึงลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะตกไปแล้วอ่ะ เอาอะไรมาด้วยนะ
ว้าจะตาย
เอาใหม่ มาเดินหน้าเต็มกำลังมา เดินหน้าเต็มกำลังโอเค
โอ้ขาเขาอีก
ตาย ตายเฮ้ย เฮ้ย
เอาไอ้ <laughs> ทำอะไร
อะไรวะ โอ้โหกูลอยเลย
ทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่นะเฮ้ย อ้าว
ปู
เกือบตายแล้วกู จะไปตกกันอีก
ของพัง พังหมดไอ้ไม้พัง
ไม่เอาทั้งหมดอ้า
เออ เออ ขาหัก
ตายหมด
ตายทุกคน
มา เดินหน้าเต็มกำลัง เฮ้ย หลบดีๆนะ
ระวังนะ
เออมา ไปเลย เอ๊ะ
ไอ้ทำบันไดร้าว
ไปลูกบอลละ
ร้าวหมดเลยบันได
มึงไม่ใช่เหรอ เอาไปไหนอ่ะ
อ้า
อุ้ย วายวายวาย เดินหน้า เออ ไปไหนอ่ะ เป็นด่านด้วย
สตาร์ท
เอาด่านแรกมึงจะเล่นด่านแรกเหรอ
ใช่
นี่ไงตบแม่งเลย
ทำไม
ไม่เอาด่านแรกปัญญาอ่อน
อะไรก็สนุกดี
ด่านนี้ดีกว่า
เราละเอ้ย